สนับสนุนโดย Le'Sasha
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ กลับมาพบกับดิฉัน ธนสรอมาตยกุล และรายการ The Owner คนหัวแถว เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะ เบื้องหลังความงามของผู้หญิงแบบดิฉัน และคุณผู้ชมหลาย ๆ คน แน่นอนค่ะ เสื้อผ้าหน้าผม ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ แขกรับเชิญคนหัวแถวของเราในวันนี้ เป็นผู้บริหารแถวหน้าจากแบรนด์ดัง ที่สามารถเข้าใจถึงความต้องการของผู้หญิงได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพและความสวยความงามค่ะ ทำให้ทุกวันนี้แบรนด์ของเขาโด่งดังและติดตลาด ถ้าหากเอ่ยชื่อแล้วไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนค่ะ
ผมมีหลักง่ายๆในการบริหารงานใช้หลัก ABC คือ attention ใส่ใจกับพนักงานของผมเอง Bro เน้นให้และให้ความสำคัญกับงานที่ทำอันที่ 3 ก็คือ creative นะครับก็คือคิดค้นแล้วก็มองหานวัตกรรมใหม่ๆ เอามาใช้ในการบริหารงาน แล้วก็หาสิ่งดีๆให้กับบริษัท
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันอยู่กับแขกรับเชิญคนหัวแถวของเราในวันนี้แล้วนะคะนั่นก็คือคุณป๊อบเดชฤทธิ์ ณ ตะกั่วทุ่ง ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด บริษัทคิวรอนจำกัด ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แบรนด์ Le'Sasha ตอนนี้นั่งอยู่กับดิฉันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณป๊อบค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ทางรายการ The Owner คนหัวแถวนะคะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่คุณป๊อปมาร่วมพูดคุยกับทางรายการ The Owner คนหัวแถวของเรา ผมเป็นรอนที่ต้องขอบคุณ Le'Sasha ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่คุณป๊อปมายืนอยู่ตรงณจุดนี้ได้ อยากจะให้ย้อนไปในชีวิตในวัยตอนเด็กนะคะว่าคุณป๊อปเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างนะคะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร อยากจะให้เล่าสักนิดหนึ่งอะค่ะ
พื้นเพเป็นคนปากใต้นะครับคนจังหวัดพังงา
ค่ะ
นะครับ ครอบครัวก็มีคุณปู่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาครับ คุณพ่อก็ทำธุรกิจส่วนตัว คุณแม่ก็เป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่ที่จังหวัดพังงาครับ มันก็เป็นชีวิตวัยธรรมดาของคนต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีความใฝ่ฝันที่วันหนึ่งเราก็อยากมา อยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ผมก็พยายามเดินตามหาฝันมาตลอด
ค่ะ
นะครับ ว่าเมื่อไหร่จะถึงโอกาสของเราสักทีหนึ่งครับ
ทีนี้อยากจะถามคุณป๊อบนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยครอบครัวคุณป๊อบมีการส่งเสริมเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ให้กับคุณป๊อบอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับในช่วงเด็กๆนะคุณพ่อผมนะครับ
ค่ะ
เขาชอบหานวัตกรรมมาให้ผมเล่นนะครับอย่างเช่นถ้ามีของเล่นออกใหม่ ก็ผมก็อาจจะเป็น ครอบครัวแรกที่ได้เล่นก่อนคนยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือนะครับสมัยก่อนเนี่ยคุณกบเคยเห็นโทรศัพท์มือถือเป็นกระติกอันใหญ่ๆคือผมชอบพวกเทคโนโลยีไงครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อเนี่ยชอบเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาให้ใช้เสมอ
อ๋อแล้วตอนเด็กๆเคยคิดไหมคะว่าเฮ้ยโตขึ้นเนี่ยอยากจะเป็นนักบริหารเหมือนแบบนี้
สมัยเรียนหนังสือครับมันก็ เป้าหมายแรกของเราเราก็คือทำเรียนหนังสือให้จบใช่ไหมครับพอจบแล้วก็ความฝันของผมก็อยากที่จะทำงานบริษัทที่มีชื่อเสียง
อืม
นะครับแล้วก็ผมก็ได้มองเห็นฝันของผมก็ทำค่อนข้างดีนะครับก็คือผมได้ทำงานธนาคารมาก่อนเวลาทำงานธนาคารคุณกบก็ทราบก็ 8:30นะครับแล้วก็ไปทำงานเสร็จแล้วลูกค้าเดินมาฝากเงินกับเรา
อืมอืม ค่ะ
ตอนเย็นก็ปิดบัญชี
อืม
นะครับแล้วก็กลับบ้าน4:30มันรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรใช่ไม่มีอะไร
เป็นรูทีนคือประจำเกินไป
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ผมรู้สึกว่าการทำงานรูทีนมันไม่ได้เกิดความคิดสร้างสรรค์
อืม
นะครับ ซึ่งที่ครอบครัวของผมเนี่ยปลูกฝังให้ผม มีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยครับ
ค่ะ
ก็พอดีมีเพื่อนกลับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มาชวนทำให้ทำธุรกิจร่วมกัน
อืม
ตอนนั้นก็มีธุรกิจมาใหม่
ค่ะ
เป็นเรื่องของการส่งออกกล้วยไม้ไปญี่ปุ่น
ทำงานแบงก์มาทำธุรกิจเกี่ยวกับกล้วยไม้คนละแนวกันเลย
ถูกต้อง ครับ
ทำได้ยังไงคะตรงนั้น
ก็แรกๆมันก็สะดุดบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวิธีการทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยผมมีหลักง่ายๆนะครับ3หลักก็คืออันแรกเขาเรียกหลัก
อืม
ABC นะครับวิธีการทำงานของผมอันแรก
อ่า ค่ะ
A ก็คือ
เอก่อน
attention
อื
นะครับ
ม
ก็คืออันดับแรกใส่ใจกับงานที่ทำหรือใส่ใจกับพนักงาน
ค่ะ อืม
นะครับอันที่2คือ B ก็คือ bro นะครับ bro ก็เน้นให้ความสำคัญกับงาน
ค่ะ อืม
นะครับหลักที่3ก็ความ creative หาพยายามคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็มีนวัตกรรมเข้ามามันก็เลยทำให้ธุรกิจผมประสบความสำเร็จครับ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โหครบทุกอย่างนะคะแต่กำลังสงสัยอยู่กล้วยไม้นี่ทำอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครบครับ ในช่วงแรกเนี่ยผมก็ส่งกล้วยไม้เป็น ต้นเล็กๆอะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาบรรจุไปในขวดนะครับ
อือฮึ ต้นไม้ใส่กล้วยไม้เข้าไปในขวด
ต้นไม้ ถูกต้องครับแล้วพอไปถึงสถานที่ปลูกเนี่ยเขาก็ทุบขวดออก
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็เอาไปปลูกลงกระถางโตขึ้นมาก็มีดอกไม้สวยงามบังเอิญมีปัญหา นิดนึงนะครับก็คือเรื่องหุ้นส่วนกัน นะครับตอนหลังเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนธุรกิจใหม่ก็คือมาทำขายส่งเสื้อผ้าที่ประตูน้ำ
ค่ะ คือ3อย่างนี้ไม่มีอะไรคล้ายกันเลย
ถูกครับแต่ว่ามันก็เริ่มขยับเข้ามาเรื่องความสวยความงาม
ค่ะ
นะครับก็คือมาดูเรื่องของการแต่งตัวของผู้หญิงนะครับช่วงนั้นผมก็ไปเรียนดีไซเนอร์
อ๋อ ค่ะ
ออกแบบเสื้อผ้าได้ประมาณ 4-5 ปีก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันช่วงนั้นก็มีเงินเข้ามานิดหน่อย ครับ
ทำอะไรรู้สึกว่าคือจะสำเร็จไปหมดทุกอย่างมันจะต้องมีช่วงเวลาที่คนเราเนี่ยมีอุปสรรคบ้าง คุณป๊อปเคยผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างไหมและชีวิตตรงนั้นเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ยังไงบ้าง
ครับ อืม คุณกบก็คงเจออุปสรรคนะครับแต่ว่าผมมีหลักง่ายๆเขาเรียกว่าถ้าเจออุปสรรคให้มองที่ root
ค่ะ
ก็คือรากของมันนะครับ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าเราแก้ที่รากเนี่ยอุปสรรคมันก็จะผ่านพ้นไปได้
เหมือนแก้ที่ต้นเหตุอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ถูกต้องครับแต่ถ้าไปแก้ที่ปลายเหตุเนี่ยมันก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็อาจจะกลับเข้ามาหาเราใหม่นะครับซึ่งมันก็
ค่ะ
อันนี้คือหลัก ง่ายๆในการบริหารแก้ปัญหาของผมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมคะเดี๋ยวชีวิตของนักธุรกิจคนนี้ผู้บริหารคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเรอซาชาเข้ามาในชีวิตของเขาได้อย่างไรเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนไปพบกับช่วง On the Move เกาะติดความเคลื่อนไหวในแวดวงธุรกิจแล้วกลับมาพบกับดิฉันและคนหัวแถวของเราช่วงหน้าค่ะ
บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด นำโดยคุณกิตวัฒน์ ฤทธิราวี กรรมการผู้จัดการ แถลงเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้องใหม่ นิวทริไลท์แคลแม็กซ์ดี หลังแบรนด์นิวทริไลท์ประสบความสำเร็จด้วยยอดขายทะลุ 6,000 ล้านบาท ในปี 2555 เผยสถิติคนไทยน่าเป็นห่วง ได้รับแคลเซียมไม่ถึงครึ่งของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน วางกลยุทธ์ให้ความรู้กระตุ้นผู้บริโภครุ่นใหม่ใส่ใจดูแลกระดูก
เทรนด์ผม Spiral Wave มาแรง ใหม่ Spiral Tourmaline จากเลอซาชา แกนทรงกลวยเคลือบทัวมาลีนพันรอบแกนแบบนี้จาก Spiral ใหญ่ไป Spiral เล็ก ลอนไหนก็ง่ายหนูนาทำได้ ใครก็ทำได้ ใหม่ Spiral Tourmaline จากเลอซาชาหนึ่งเดียวเท่านั้นที่หนูนาเลือก
สนับสนุนโดย บริษัท จอยแอนด์คอย คอร์ปอเรชั่น จำกัด
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วเราพูดคุยค้างกันไว้ถึงชีวิตคนหัวแถวของเราในวันนี้ก่อนที่จะมาทำธุรกิจเลอซาชาคุณผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าแขกรับเชิญของเราตัดสินใจมาทำธุรกิจตัวนี้ได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณป๊อปกันต่อค่ะคุณป๊อปคะ
ครับ
ธุรกิจตัวนี้ของเลอซาชาเนี่ยมีอะไรดีทำไมคุณป๊อปถึงตัดสินใจมาทำตรงนี้อะคะ
ครับช่วงที่ผมมาเริ่มทำธุรกิจเลอซาช่านะครับ ผมมีหุ้นส่วน
อืม
มาจากต่างประเทศตอนนั้นสมัยนั้นเราเป็นเพื่อนกันนะครับก็มีนวัตกรรมอีกแล้วเข้ามานะครับซึ่งตอนนั้นตลาดในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าคุณกบเห็นก็คือนวัตกรรมเรื่อง Health and Beauty เข้ามาใหม่ๆ
ค่ะ
อันนี้ย้อนไปเมื่อ 18 ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนั้นเป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากผมก็เลยบอกน่าสนใจมากเลย
อืม ค่ะ
นะครับเห็นอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามซึ่งในเมืองไทยไม่ค่อยมี
แต่เราก็ชอบอยู่แล้วด้วยเรื่องเกี่ยวกับสวยๆงามๆ
ก็เลย ถูกต้องครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะ
ค่ะ
มาลงทุนทำร่วมกันกับหุ้นส่วนนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจHealth
อืม
and Beauty ครับ
ลงทุนเยอะไหมคะ
ในช่วงแรกก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยผมบุกตลาด
ค่ะ อืม
นะครับไปที่Mail Order นะครับแล้วก็มีทีวีช้อปปิ้งนะครับสมัยนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ว มีการทำค่อยๆขยายตลาดไปเรื่อยๆนะครับลงไปใน
อืม
Department Store แล้วก็ไป Hypermarket ตามลำดับครับ
ค่ะ อืมถ้าถามเรื่องของการบริหารงานของคุณป๊อป
ครับ
นะคะเป็นเจ้านายที่แบบว่าดุบ้างไหมลูกน้องนี่แบบว่าต้องกลัวต้องอยู่ในโอวาทอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม จริงๆหน้าผมอาจจะขรึมๆนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงหลักการบริหารงานของผมเนี่ยผมก็อย่างที่เรียนคุณกบไปแล้วในช่วงต้นก็คือหลัก
นั่นน่ะสิ ค่ะ อืม
ABC
อาค่ะ
นะครับ อันแรกก็คือ attention นะครับก็คือเราใส่ใจกับพนักงาน
อืม ค่ะ
อาจจะดูเป็นดุไปนิดนึง
อา
นะครับแต่เรามองว่าเราใส่ใจ
ค่ะ
นะครับอันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของ bro ก็คือเน้นเรื่องของงานที่ทำ
อือฮึ
นะครับถ้าเกิดว่าเราเน้น ลักษณะของงานที่ทำให้ดีเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับอันที่3ก็คือเรื่อง
ค่ะ
Creative
อือฮึ
นะครับ ก็คิดค้นนวัตกรรมมาใหม่ๆนะครับมีนวัตกรรมเต็มไปหมด
ค่ะ อืม
ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับถ้าเราเอามาปรับใช้กับงานมันก็จะทำให้งานเรา มีความประสบความสำเร็จได้
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะภายนอกอาจจะดูดุๆขรึมๆแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบว่าสนุกเฮฮา
ครับ ก็สนุกเฮฮาแต่ผมก็มีหลักในการดำเนินธุรกิจด้วย
ค่ะที่บอกว่าตะกี้บอกว่าหลัก ABC ในการ
ครับ
สอนคนในการที่จะเกี่ยวกับเอาไปใช้กับบุคคล
ครับ ถูกต้องครับ
ถ้าถามว่า ABC เนี่ยเอาไปใช้กับหลักธุรกิจได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับก็หลัก
อืม
ABC ก็ง่ายๆของสำหรับธุรกิจนะครับอันดับแรก A ก็คือ attention เหมือนกัน
อือหือ
นะครับ อันที่ 2 B ก็คือ branding นะครับ
ค่ะ
อันที่ 3 C ก็คือ communication
อือหือ
นะครับ attention ก็คือเราใส่ใจผู้บริโภคด้วย
ค่ะ
นะครับ branding ก็คือเราเน้นการสร้างแบรนด์นะครับเลอซาชาถึงเกิดมาได้
อืม ค่ะ
อันที่ 3 เรื่อง communication ก็คือเราเน้นการ communicate กับผู้บริโภค
อืม
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะแต่ว่า ผมยังมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จ อันนี้เคล็ดลับของผมเลยนะครับคุณกบ
อา เอาเคล็ดลับตายแล้วอยากรู้มากมีอะไรคะ
ผมอยากถามคุณกบก่อน ตอนนี้คุณกบทำหน้าที่อะไรครับ
ค่ะ อ่านข่าวค่ะอ่านข่าวแล้วก็เป็นพิธีกร
อ่านข่าว เอ๊ะเป็นพิธีกรหลายอย่างจัง
ค่ะ
แต่บริษัทผมนะครับ พนักงานเนี่ยมีหน้าที่เดียวกันหมดเลย
ทำอะไรคะ
นะครับ ยามบริษัทผม
อือฮึ
ทำหน้าที่ เขามีหน้าที่ทำให้ลูกค้าเขาสวยขึ้น
รปภเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับ
ทำให้คนสวยยังไงคะรปภ
เออนั่นน่ะสิ คุณกบสงสัยใช่ไหมล่ะ
ก็ ถามคุณป๊อป <laughs> เออยังไงคะ
ก็คือเราเน้นให้ทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ
อืม
เราสอนให้พนักงานเราเนี่ยรู้จักหน้าที่เดียวกันนะครับ
ค่ะ
หน้าที่แต่ละคนเนี่ยส่งเสริมหน้าที่ของอีกคนหนึ่งได้ ผมยกตัวอย่างเช่น
อา
ถ้ายามมาทำงานที่บริษัท
ค่ะ
นะครับ ตอนเช้าพนักงานขับรถมา
อืม
แล้วก็มีที่จอดรถ เขาโบกรถให้จอดอย่างสบาย
อ๋อ
นะครับ เขาก็มีความสุข
อื
สามารถไปทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ
ม มีความสุขจากข้างในคือจิตใจทุกอย่างดีก็สวยขึ้นมาได้อย่างงี้เหรอคะ
จิตใจมีความสุข ถูกต้อง พอจิตใจสวยปั๊บเขาก็มีการทำงานที่ดี
อา อื
ถูกไหมครับ หลังจากนั้นเขาก็ไปขายของให้ลูกค้า
ม ค่ะ
ลูกค้าก็จะซื้อของเราไป
อืม
สุดท้ายก็ลูกค้าก็จะไปทำผมแล้วก็สวย
อ๋อ
เห็นไหมครับ แม้กระทั่งแม่บ้านผมนะคุณกบ
แม่บ้านก็ด้วย
แม่บ้านผมไม่ใช่มีหน้าที่กวาดถนน
ค่ะ
ไม่ใช่มีหน้าที่เช็ดนะครับ แต่หน้าที่เขาคือทำให้ลูกค้าของเราสวยขึ้น
แล้วแม่บ้านทำยังไงอะคะ
ครับ ก็เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเซลล์เข้ามาทำงาน
อืม ค่ะ
ในห้องทำงานเนี่ยสกปรก
อืม
เขาก็ไม่มีความสุข
อื
ถ้าไม่มีความสุขเขาก็ทำงานไม่ได้
ม ค่ะ
เห็นไหมครับ ถ้าเขาทำงานไม่ได้ลูกค้าผมจะสวยได้ไง
โอ้ถูก
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องมีหน้าที่เดียวกันก็คือต้องทำให้ลูกค้าเราสวย
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญ
อืม ค่ะ
ต้องด้วยสินค้าที่มีคุณภาพ และการบริการที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยครับ
โอ้โฮเจ๋งมากๆนะคะแต่รปภไปแล้วแม่บ้านไปแล้วแล้วคุณป๊อปล่ะคะ
อ๋อแน่นอน
ทำให้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยสวยหล่อยังไงบ้างคะ
ก็อย่างเช่นวันนี้คุณกบมาเป็นพิธีกรรายการถูกไหมครับคุณกบก็สวยขึ้นด้วยสินค้าที่มีคุณภาพด้วยเลอซาชา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับและการบริการที่ดีที่สุดตั้งแต่คุณกบจอดรถเลย
อา
นะครับจนถึง สถานที่สะดวกสบายนะครับแม้กระทั่งพนักงานของบริษัทเนี่ยก็มีใจบริการ
ค่ะ อืม
ดังนั้นคุณกบก็สวยได้
อ้อ
ครับ
อยากจะรู้แล้วว่าถ้าจะทำให้กบสวยทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยนะคะทางบริษัท L'Sasha เนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรแนะนำบ้าง
เราแบ่งเป็น ซีรีส์นะครับซีรีส์แรกเราเรียกว่า
อืม
Chic Series
ค่ะ
อย่าง คุณกบเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเสนอซีรีส์ที่ 2 ที่ 3 นะครับเพราะว่า Chic Series เนี่ย
มีเป็นซีรีส์เลยนะคะ
ก็สำหรับเด็กๆนิดนึง
อ๋อ
เด็กมัธยมเด็กมัธยม
ได้ตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอคะ อะไรอะคะ
ก็คือเป็นซีรีส์สำหรับเด็ก
อ๋อคือมีทุกอย่างผลิตภัณฑ์ทุกอย่างแต่เกี่ยวกับเด็ก
นะครับ ถูกต้องครับก็เด็กสามารถจัดแต่งทรงผมได้นะครับชุดที่ 2 เราเรียก
อืม อ๋อ
iStyle นะครับก็คือสำหรับคนที่นักศึกษาที่จบใหม่ๆโอ้โหนักศึกษายังเรียนหนังสืออยู่
ค่ะ อุ้ยกบพอใช้ได้ <laughs> อ่ะล้อเล่นอะแล้วยังไงต่อค่ะ
ครับ ของคุณกบนี่ผมจัดให้เลยชุดที่ 3 เราเรียกว่า T Series
อือหือ
รุ่น Professional
เป็น
คุณกบสามารถ
ค่ะ
นำผลิตภัณฑ์ของ Le'Sasha เนี่ยกลับไปที่บ้านแล้วก็ทำผมด้วยตัวเองได้อย่าง Professional เลยครับ
แล้วถ้าเราทำไม่เป็นคะ
เรายินดีเพราะว่าเรายินดีสอนให้กับพนักงานหรือว่าลูกค้าเราทุกคนสวยได้แล้วก็ทำผมเองอย่างมีความสุข
อ๋อ อื ม ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เลอซาชาเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างเช่นทุกวันนี้มันมีอะไรบ้าง
อันแรกคือเราใส่ใจผู้บริโภค
ค่ะ
นะครับอันที่2คือเน้นเรื่องของการสร้างแบรนด์3สื่อสารกับผู้บริโภค
ค่ะ
ดังนั้น3สิ่งนี้มันก็คือหลัก ABC Attention Branding Communication ก็เราเน้นให้กับพนักงานเราทุกคนใส่ใจกับหน้าที่ตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งทุกคนมีหน้าที่แล้วก็เป้าหมายร่วมกันคือ
อืม
เราจะทำให้ลูกค้าเราสวยด้วยสินค้าคุณภาพและการบริการที่ดีที่สุด
ค่ะ อืม
จากเลอซาชาครับ
อ๋อ ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราพูดคุยกันถึงเรื่องธุรกิจมาเยอะพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยในแบบมุมสบายๆกันบ้างช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
The Owner คนหัวแถวชวนท่านผู้ชมร่วมสนุก เข้าไปคลิก like and share Facebook คนหัวแถว ผู้โชคดีมีสิทธิ์ลุ้นรับผลิตภัณฑ์ Le'Sasha Spiral มูลค่า 2,490 บาทฟรีค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา J&C สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ J&C ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
สนับสนุนโดย Apex Profile Beauty
คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วกิจกรรมยามว่างของเขาทำอะไรบ้างไปพูดคุยกับคุณป๊อปกันต่อเลยค่ะคุณป๊อปคะ
ครับ
ทำงานมาก็เยอะแล้วนะคะเวลาว่างเนี่ยมีบ้างไหมแล้วถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างคุณป๊อปชอบทำอะไรคะ
จริงๆผมทำหลายอย่างครับคุณกบ
อืม
อันแรกก็ถ้าช่วงเวลาเครียดๆผมก็ออกกำลังกายตีสควอตบ้างนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีการเข้าฟิตเนสถ้าช่วงวันหยุดนะครับหลังจากออกกำลังกายผมก็ชอบเดินห้างสรรพสินค้านะครับช้อปืปิ้งนะครับ
อ ม เอาไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งเพราะว่า
อืม
ลักษณะการทำงานผมเนี่ยก็คือต้องมีดูเรื่องของแฟชั่นไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคนิดนึง
อ๋อ ไปสำรวจตลาดนั่นเองนะคะว่าตอนนี้แฟชั่นเขาไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
ถูกต้องครับ ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบอกออกไปสำรวจตลาดเนี่ยมันเครียดทำงานเราถือว่าไปช้อปปิ้งดีกว่า
ค่ะ
ไปช้อปปิ้งใน Department Store นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ
อืม เปลี่ยนยังไงคะ
เปลี่ยนอย่างเช่นไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนคุณกบอาจจะตำน้ำพริกอยู่บ้านทานข้าว
อา
ตอนนี้ตำน้ำพริกเป็นไหม
อา อ๋อถ้าถามกบเหรอคะ
ครับ
คุณแม่ตำเป็น
คุณกบก็ไปซื้อทาน
<laughs> ค่ะ
นะครับ แล้วก็รู้ว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เราต้องอัปเดตด้วย
อืม อืม
นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยใน
ค่ะ
Department Store ก็มีนวัตกรรมให้เราดูใหม่ๆเยอะนะครับ
อื ม
แม้กระทั่งสินค้าและบริการ การบริการก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมเหมือนกัน
ถามว่านวัตกรรมที่พูดถึงตรงนี้มันไปเชื่อมโยงอะไรกับงานที่เราทำได้อะคะ
ครับ โอ้เยอะมากครับคุณกบ
ลองยกตัวอย่างนิดหนึ่ง
เอาง่ายๆสมมุติตอนนี้คุณกบ
ค่ะ
ขึ้นแท็กซี่
อืม
คุณกบจะไปลาดพร้าว
ค่ะ
คุณกบคิดว่าแท็กซี่ต้องมีสี่ล้อไหม
อ้าวแน่นอนแท็กซี่จะมีสองล้อเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ถูกไหมอันนี้เขาเรียกว่ามาตรฐาน
อา
คือ basic แท็กซี่ต้องมีสี่ล้อพอหลังจากเข้าไปนั่งในแท็กซี่แล้วปั๊บเนี่ยคุณกบก็คาดหวังว่าอะไรครับ
ค่ะ อา
เย็น
อาเย็นสบายคนขับสุภาพอืม
เย็นสบาย คนขับสุภาพคนขับต้องรู้จักทางด้วย
ใช
ถูกไหมค่รับแต่มันมีนวัตกรรมของแท็กซี่
ค่ะ คืออะไรคะ
ถ้าเกิดเข้าไปนั่งปุ๊บรู้จักทางนะครับ
อืม
แอร์เย็น
ค่ะ
นะครับถ้าแท็กซี่บอกว่า ช่วงนี้นะครับหนูขับรถไปเนี่ยรถติดมากร้องคาราโอเกะสักเพลงไหมครับ
ฮะ ในแท็กซี่มีคาราโอเกะ
ถูกต้องอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมไหมครับ
ว้าวโอ
แต่
้
มีแท็กซี่บางคันที่พอคุณกบจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยปั๊บ
ค่ะ อืม
แถมเดินลงมาเปิดประตูให้ด้วย
โอ
โอ้ Amazing
้ นะคะเหมือนเป็นคุณหญิงคุณนายอะไรอย่างงี้เลยนะคะ
เขาเรียกว่านวัตกรรมของการบริการ
อันนี้คือนวัตกรรมของแท็กซี่แล้วถ้าเกิดมาพูดถึงเป็นนวัตกรรมของทางงานด้านคุณป๊อปล่ะคะ
โอ้เยอะแยะเลยครับ
ยังไง
ผมมีนวัตกรรมใหม่ๆให้กับผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
คือยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดคุณกบไป ทำผมหน้าเคาน์เตอร์ของเลอซาชานะครับ
อา ค่ะ
คุณกบคิดว่าพนักงานขายผมเนี่ย มาตรฐานเขาต้องยังไงครับ
อืมก็คือต้องทำผมเก่งอยู่แล้วต้องพูดคุยเป็นมิตรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูกไหม ต้องทำผมเก่งต้องแนะนำสินค้าได้
ค่ะ อา
แถมสิ่งที่สำคัญเนี่ยต้องไปเจอเรื่องของถ้าพนักงานของผมสามารถทำผมให้คุณกบแบบไปงานแต่งงานได้เลย
หมายถึงว่าเป็นเจ้าสาวเอง
โอ้ เป็นไงบ้างครับ Amazing
สุดยอดเลยอ่ะ
จริงๆ นวัตกรรมง่ายๆ ถ้าเป็นหลักของบริษัทหรือไลฟ์สไตล์ที่ผมไปอัปเดตเทรนด์นะครับผมก็จะดูคำว่า
ค่ะ
oh my god
Oh my god
oh my god
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีใครทำ oh my god ให้ผมเห็นเนี่ย
อืม
ผมก็อัปเดตแล้วก็เอามาใช้กับบริษัทด้วย
อื เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายนี้อยากจะถามถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยนะคะว่าอยากจะเป็นคนหัวแถวและอยากจะมีความสุขและความสำเร็จไปพร้อมๆกันแบบคุณป๊อปอย่างนี้ด้วยเขาจะต้องทำตัวยังไงจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คืออย่างที่กล่าวมาแล้วผมมีหลักง่ายๆในการ บริหารงานนะครับก็คือใช้หลัก ABC
อืม
นะครับก็คือ A ก็คือ attention ใส่ใจกับพนักงานของผมเอง
อืม
นะครับ B ก็คือ bro เน้นให้และให้ความสำคัญกับงานที่ทำนะครับอันที่
ค่ะ
3 ก็คือ creative นะครับก็คือคิดค้นแล้วก็มองหานวัตกรรมใหม่ๆเพื่อที่เอามาใช้ในการบริหารงานแล้วก็หาสิ่งดีๆให้กับบริษัทอันนี้คือหลักในการดำเนินชีวิตและการทำงานนะครับแต่สิ่งที่สำคัญอยากให้ทุกๆคนก็มีเวลาได้คลายเครียดบ้างนะครับก็คือออกไปช้อปปิ้งออกไปทำหาความสุขให้ตัวเองและออกกำลังกายนะครับชีวิตก็จะมีความสุขครับ
แหมคุณผู้ชมก็คงจะฟังคุณป๊อปไปด้วยนะคะคงจะยิ้มไปด้วยและต่อไปนี้คงจะทำงานแบบมีความสุขไปด้วยแน่นอนต้องขอขอบพระคุณคุณป๊อปนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการ The Owner คนหัวแถวของเรานะคะอุตส่าห์สละเวลามาพูดคุยแล้วก็อุตส่าห์มาทำผมให้ด้วยนะคะขอบพระคุณคุณป๊อปมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แต่ว่าก่อนจากกันไปนะคะกบมีของที่ระลึกจากทางรายการนะคะเป็นนิตยสาร Business Owner นะคะแล้วก็หนังสือคุณภาพในเครือ ณดิ Network
ครับ
Publishing นะคะจะมอบให้กับคุณป๊อปด้วยนะคะขอมอบหนังสือเล่มนี้นะคะเพื่อเป็นการขอบคุณคุณป๊อปที่มาร่วมรายการของเรานะคะช่วงต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับแนนน่าในช่วงคนช่างคิดวันนี้จะมีอะไรมาฝากกับคุณผู้ชมบ้างสักครู่ค่ะ
ครับ
ไฟไฟ เป็นไรไปอะจ๊ะหืมทำไมตัวร้อนจี๋เลย
ไม่รู้อะค่ะพี่แนนน่าปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยค่ะ
ตายเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าจ๊ะเนี่ยเคยฉีดวัคซีนป้องกันบ้างหรือเปล่า
วัคซีนต้องฉีดด้วยเหรอคะเปลืองอะ
เปลืองเปิงอะไรกันทีโทรศัพท์น่ะใช้ iPhone 5 ที่ไปฉีดวัคซีนแค่เนี้ยไม่ได้ไปดูเลยว่าวัคซีนสำคัญขนาดไหน
เชื่อคุณแอนนาเถอะครับคุณฝ้ายฝ้ายตัวร้อนใหญ่แล้วนั่น โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยติดต่อกันได้ง่ายมากนะครับ โดยทางเดินหายใจ วิธีการติดต่อได้แก่ การไอหรือจาม เชื้อจะเข้าไปทางเยื่อบุตาและปาก สัมผัสกับเสมหะของผู้ป่วยทางแก้วน้ำ ผ้า จูบ สัมผัสทางมือที่ปนเปื้อนเชื้อโรคทางเดินระบบหายใจ เชื้ออาจจะลามเข้าปอดทำให้เกิดปอดบวม ผู้ป่วยจะมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดตามตัว ปวดกล้ามเนื้อมาก จะพบมากทุกอายุ โดยเฉพาะในเด็กจะพบมากเป็นพิเศษครับ การฉีดวัคซีนนั้นเป็นการป้องกันไข้หวัดใหญ่ เป็นวิธีที่ได้ผลดี สามารถลดอัตราการติดเชื้อ ลดอัตราการนอนโรงพยาบาล ลดโรคแทรกซ้อน ลดการลาหยุดงาน หรือว่าการหยุดเรียนได้ด้วยนะครับ สนับสนุนข้อมูลโดย กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข
ไปรู้งี้แล้วไปหาหมอกัน แล้วอย่าลืมท่องจำเอาไว้นะ ว่าล้างมือบ่อยๆ ฉีดวัคซีนเร็วไวปลอดภัยไม่เป็นไข้หวัดใหญ่จำไว้นะจ๊ะ
ค่ะพี่แนนน่า
คุณผู้ชมคะ เรื่องราวชีวิตคนหัวแถวของเราในวันนี้ คงจะทำให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะว่า หัวใจของนักบริหารตัวจริง ต้องเริ่มต้นธุรกิจด้วยความสุข เพราะนั่นย่อมทำให้เกิดความสำเร็จตามมาอย่างแน่นอนค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันสำหรับวันนี้รายการ The Owner คนหัวแถวและดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทุกคนจะต้องมีหน้าที่เดียวกันก็คือต้องทำให้ลูกค้าเราสวย แต่สิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ต้องด้วยสินค้าที่มีคุณภาพ และการบริการที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยครับ